ผู้นำสหรัฐคนใหม่จะเป็นโดนัลด์ทรัมป์หรือคามาลาแฮร์ริส มีขวากหนามอะไรกั้นอยู่ตรงหน้า อเมริกาภายใต้ริพับลิกันหรือเดโมแครต จะกระทบโลกและเอเชียหรือไม่ ไทยกับรัฐบาลนายกแพทองธารชินวัตรควรรับมืออย่างไร ติดตามได้กับ The INNERVIEW สัมภาษณ์พิเศษผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรัชนีศรีใยนักวิจัยอาคันตุกะสถาบันเอเชียอาคเนย์ศึกษายูซุฟ อิสฮักประเทศสิงคโปร์
สนับสนุนโดย True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ dtac
ปีนี้ครับสหรัฐจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดี 2024 มีอะไรที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมี first หลายอย่างมาก
อืม
นะคะ first ครั้งอย่างแรกเนี่ยก็คือแน่นอนหลายๆท่านก็คงจะรู้กันอยู่แล้วเนาะก็คือว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะมีผู้ที่ลงท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยที่เป็นผู้หญิง
อืม ครับ
และเป็นผู้หญิงที่เป็นผิวสีด้วยครั้งแรก
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะใกล้เคียงที่สุดก็คือผู้หญิงเท่านั้นก็คือฮิลลารีคลินตัน
อืม อ่า
ในเมื่อหลายปีมาแล้วเนาะ
ครับ
อันเนี้ยก็คือ1 first แหละ first แรกซึ่งกัมลาเองเนี่ยก็2จาก first อันที่2ก็คือว่าเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงเนาะแล้วก็เป็นผู้หญิงผิวสีที่ได้ดำรงตำแหน่งสูงสุดในฝ่ายบริหารในประวัติศาสตร์การเมืองสหรัฐเหมือนกันก็คือได้ไปถึงรองประธานาธิบดี
อืม อืม
ฮิลลารีคลินตันเนี่ยเคยเป็นแค่รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศเนาะตอนนั้นนะคะซึ่งอันนี้ก็คือ
อืม
first ที่2ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยตรงนะก็เกี่ยวกับว่าแคนดิเดตของเราเนี่ยเป็นใครใช่ไหมคะแต่
อ่า ครับ
first ต่อมาที่มาเกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยตรงเนี่ยก็คือกลไกนะคะครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่สหรัฐเนี่ยจะใช้เส้นแบ่งเขตการเลือกตั้งที่วาดขึ้นมาใหม่ ในปี
อืม
2020 คือเมื่อปี 2020 เนี่ยสหรัฐเนี่ยมีการสำรวจ สำมะโนประชากร
อืม
ก็ที่เขาเรียกว่าเซนซัสที่จะเกิดขึ้นทุกๆ10 ปีนะคะซึ่งวาดไปละเมื่อปี 2020 ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งแรกนะคะที่ใช้เส้นแบ่งเขตแบบนี้
แบบใหม่
แบบใหม่ใช่แบบใหม่แบบสับ
อืม แบบใหม่แบบสับเลย
<laughs> อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยในเชิงกลไกเนี่ยอย่าลืมว่าการเลือกตั้งสหรัฐนะคะถึงแม้ว่าเราจะมองว่าเลือกตั้งประธานาธิบดีเนาะมันจะเป็นเลเวลระดับแบบว่าระดับชาติเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยกลไกกระบวนการการเลือกตั้งอะค่ะกฎหมายเนี่ยมันอยู่ในอำนาจของมลรัฐต่างๆ
อืม แปลว่าแต่ละรัฐไม่เหมือนกัน
ใช่แต่ละรัฐเนี่ยมีความแตกต่างในเชิงไม่ว่าจะเป็นกระบวนการว่าจะเลือกตั้งมันจะมีเรื่องของการเลือกตั้งล่วงหน้าใช่ไหมการเลือกตั้ง
อืม อ่า นอกเขตอ่า
ทางไปรษณีย์การเลือกตั้งนอกเขตซึ่งแต่ละรัฐเนี่ยก็จะต่างกันไปนะคะซึ่งอันเนี้ยก็แปลว่าแต่ละรัฐเนี่ยแน่นอนละมีความแตกต่างว่าเราจะเริ่มเลือกผู้แทนตอนไหนอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็
อืม
timing เนี่ยก็จะแตกต่างกันอันนี้แชร์ให้ฟังนิดนึงก็คือนึกถึงเท็กซัสซึ่งเป็นประเทศที่ประเทศว่ะ
รัฐ เท็กซัสยังเป็นรัฐ ไม่ใช่ประเทศ
แบ่งแยกดินแดนแล้วหนึ่งเนาะก็คือเท็กซัสเนี่ยก็คือที่แอมไปเรียนมาเนาะแล้วก็ไปอยู่มาใช้เวลาอยู่ประมาณ12
<laughs> อืม กี่ปี
ปีนานมากนะคะ
โอ้ อืม
เท็กซัสเนี่ยในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็น จะเรียกเขาว่าเป็นประเทศอยู่นั่นแหละ
<chuckles> เกือบเกือบ
น่าจะเป็นรัฐน่าจะเป็นรัฐที่ออกกฎหมายใหม่เนาะปรับกฎหมายใหม่ในเรื่องของกฎหมายการเลือกตั้งเนี่ย
อืม
ตอนนี้เข้มข้นและซับซ้อนมากตั้งแต่เรื่องของกฎหมายว่าจะให้คนเนี่ยเริ่มลงทะเบียนในการเป็น voter เนาะเมื่อไหร่ไทม์ไลน์คือเมื่อไหร่ก่อนกี่วันก่อนเลือกตั้ง
อ๋อ
จะต้องโชว์เอกสารอะไรในวันที่ไปเลือกตั้งเนาะแล้วก็บางรัฐเองนอกจากเท็กซัสแล้วเนี่ยก็มีบางรัฐอื่นๆที่ยกเลิก การ ให้ เลือกตั้งทางไปรษณีย์ไปเลยโดยที่บอกว่าก็ครั้งที่แล้วที่ให้เลือกได้เพราะเป็นช่วงโควิด
อืม
เนาะอันเนี้ยก็เป็น
ทำไมอยู่ดีมันยากขึ้นนะ
โจทย์ คือคำถามเนี่ยนักวิเคราะห์หลายๆคนเขาก็มองว่าการที่เกิดอะไรขึ้นแบบนี้เนี่ยโดยเฉพาะเทรนด์ที่เราเห็นเนี่ยก็คือรัฐที่เป็นรัฐ conservative รัฐที่เป็นรัฐ
อืม
อนุรักษ์นิยมฐานเสียงของ Republican เนี่ยมักจะมีแนวโน้มที่จะออกกฎหมายการเลือกตั้งที่ซับซ้อนและทำให้ยากมากขึ้นทีนี้ค่ะมันก็เลยมองว่าอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในกลวิธีของรัฐ
อื ม
Republican หรือเปล่าที่จะทำให้คนมาเลือกตั้งน้อยลง
อืม
เนาะคือหนึ่งแล้วเนี่ยการเลือกตั้งอเมริกาซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในวันอังคาร
วันอังคาร
วันธรรมดาเนาะมันเป
ใค็รจะไป
นวันธรรมดาซึ่งหนึ่งแล้วใครจะไปใช่ไหมคะใครจะมีเวลาออกไปเลือกตั้ง
<chuckles> อืม
สองซับซ้อนอีกทำให้ยากอีกนะคะแล้วก็สามก็คือว่าอ้าวแล้วใครไปเลือกตั้งแบบนี้ใครจะมีเวลาไปเลือกตั้งโจทย์หนึ่งที่นักวิจารณ์เขาก็จะพูดว่าก็คือว่าอ๋อก็นี่ไงฐานเสียงของ
อืม
Republican ไง old white people อ่ะไปเลือกตั้ง
ใช่ที่ต้องอาจจะไม่ต้องทำงานวันธรรมดาละอ่า
เนาะ ใช่ ใช่ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะเป็น เราก็มองได้แต่จริงๆแล้วมันเลือกตั้งแบบนี้มาตลอดคือการเลือกตั้งของอเมริกามัก
อืม
จะลงที่วันธรรมดานะคะแต่ว่าเนี่ยแหละก็เลยอยากจะย้อนกลับไปว่าแล้วกฎหมายการเลือกตั้งที่ซับซ้อนมากขึ้นอ่ะมันก็ยังทำให้คนอยากจะออกมา
อ่า
เลือกตั้งน้อยลงหรือเปล่า
อืมเทอร์เอาน่าจะน้อย
เนาะซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็น first ในหลายๆอย่างแล้วก็มีหลายสิ่งที่เปลี่ยนไปคือเราคิดว่า
อืม
มันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนจากเลือกตั้งปี 2020 มาปี 2024 นะแต่จริงๆในเชิงแม้กระทั่งกระบวนการเองเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม อืมซึ่งตอนนี้เหมือนคนก็ดูว่าผลสำรวจความนิยมคะแนนนิยมสองคนเป็นไงมันสูสีมากเลยเนาะ
ใช่สูสีมากสูสีมาก
อืม
ซึ่งความที่มันสูสีมากเนี่ยมันก็เลยทำให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งมันเริ่มมีความสำคัญขึ้นมาก็คือคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ
นั่นก็คือ อ่าพวกที่ลังเล
ใช่ไหมพวก undecided voter ทั้งหลายเนี่ย
อื ม อืม
ก็กลายเป็นกลุ่มที่เนื้อหอมขึ้นมา
อืม
เนาะสองพรรคนี้เนี่ยก็เลยพยายามที่จะ เข้าถึงคนเหล่านี้เนาะแล้วก็ด้วยภาวะการที่การเมืองสหรัฐเนี่ยอย่างที่ทุกคนก็รู้ดีว่ามันมีความแบ่งขั้วกันเนี่ยทางการเมืองสูงขึ้นมากๆสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยณวินาทีนี้เนี่ยคนที่สนับสนุนพรรคใดพรรคหนึ่ง
ครับ อืม
เนาะ
อืม
เขาเลือกไปแล้วว่าเขาจะเลือกใคร
อ๋อ
เนาะมันแบบโจทย์มันคือชัดเจนละนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสหรัฐเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีอัตราผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยในวันเลือกตั้งเนี่ย เรียกได้ว่าน้อยที่สุดในประเทศที่พัฒนาแล้วแทบจะน้อยที่สุดเลย
คือไม่ถึงครึ่งไหม
แม้กระทั่งปี 2020 ที่มีคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเรียกว่ามากที่สุดในศตวรรษของประวัติศาสตร์การเมืองสหรัฐเลยเนี่ยก็ยังแค่
อืม
66%
น้อยมาก อืม
ซึ่งอันเนี้ยน้อยมากงั้นแปลว่าอะไรโจทย์ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย mobilize คนเนี่ยให้อยากจะออกมาเลือกตั้งในเชิงยุทธศาสตร์การหาเสียงมีความสำคัญมากๆนะคะแล้ว
อืม
ground state หรือ swing state เนี่ยคือรัฐที่ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะเลือกใครด้วยประวัติ
คือได้ทั้งแดงแล้วก็น้ำเงินได้หมดเลย
ใช่ใช่ถ้าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกมันว่า purple state
อ๋อ
เพราะว่ามันแดงผสมใช่ก็จะเรียกมันว่า
ผสมสีเออ
purple state นะคะหรือ
อืม
swing state อะไรแบบนี้คือรัฐพวกนี้เนี่ยมันจะมีแนวทางคือมันไม่ได้มีคำนิยามชัดเจนนะว่า swing state คืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็จะเป็นโดยส่วนใหญ่เขาก็จะคัดจากว่าที่ประวัติการเลือกตั้งเนี่ย
อืม
margin ของผู้ชนะเนี่ยไม่ถึง 3% คือชนะกันแบบสูสีคาบลูกคาบดอกมากบางที่คือแบบ
อืม
1% อะไรเงี้ยหรือว่า
แล้วก็ winner takes all
ใช่เพราะว่ากฎของสหรัฐอันนี้ก็ต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า เวลาเลือกประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยมันไม่ใช่แค่ popular vote อย่างเดียวไม่ใช่เราเลือกตั้งกาประธานาธิบดีโดยตรงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเลือกเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยรัฐของเราเนี่ยใครเป็นผู้ชนะใน
อืมอืม
popular vote อันนี้
อืม
แล้วเขาก็จะเอาไปคำนวณว่าโอเคงั้นผู้สมัครคนไหนจะได้เสียงจากรัฐของเราไป
อืม
ซึ่งถ้าได้เนี่ยก็คือได้หมด
อืม
ทั้งรัฐเลยนะคะซึ่งมันก็จะมีแต่ละรัฐเนี่ยก็จะมีจำนวนของสิ่งที่เรียกว่า electoral college เนี่ยต่างกัน
อืม
เนาะ อ่ะทีนี้กลับมาตะกี้นะว่า ทำไม
เราไปไกล
ใช่ทำไมเหตุผลที่เราต้องมาพูดเรื่องการเมืองระดับมลรัฐด้วยเนาะมันสำคัญแล้วยังไงแล้วสำคัญยังไงเนาะคือมันส่งผลชัดเจนกับการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลใหม่ไม่ว่าจะเป็นใครที่จะเข้ามาอยู่ในที่นั่งเนาะ
อืมอืม
อย่าลืมว่า 2-3 คอนเกรสที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าทั้ง Republican และ Democrat เนี่ยคะแนนเสียงค่อนข้างจะปริ่มน้ำทั้งคู่แล้วก็
อืม
control ในไม่ว่าจะเป็น House of Representatives เนาะหรือว่า Senate เนี่ยก็ผัดกันไปผัดกันมา
อืม
ปัญหาคือมันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
อืม
ใช่ไหมค่ะเอามาเป็นแต้มต่อเราก็เลยเห็นว่าอเมริกาเนี่ยก็จะได้ยินข่าวเรื่อง government shutdown พรรคทั้งสองพรรคเนี่ยก็แข่งกันแล้วก็แบบเหมือนขัดขากัน
อืม
ในสภาอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะส่งผลแล้วเรื่องของผู้ว่าการรัฐอะไรต่างๆอย่างเงี้ยพูดถึงรัฐหนึ่งเนาะแล้วก็มีผู้ว่าการรัฐเป็นพรรคเดโมแครตแต่ว่าประธานาธิบดีเป็นริพับลิกัน
อืม
แล้วอยู่จะบริหารราชการกันยังไงในเมื่อ
อ่
นโยบายมันไม่ตรงกันแล้วมันมีความแบ่งขั้วทางการเมืองสูง
คนละพรรค อืม
บางทีมันก็มีการแบบว่าขัดขากันเองอ่ะก็ไม่เชื่อประธานาธิบดี
อืม
เพราะว่าอเมริกาเนี่ยมันเป็นระบบสหพันธรัฐเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจในการตัดสินใจในระดับมลรัฐเนี่ยมันก็มีมากด้วยเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเราการความต่อเนื่องเชิงนโยบายค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ว่าพรรคใดพรรคหนึ่งนั่นแหละที่จะสามารถที่จะ secure ในระดับมลรัฐได้ด้วยเนี่ยก็จะมีความได้เปรียบสูงในเชิงการดำเนินนโยบาย
อืม
ซึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่าทั้งจริง ๆ ทั้งสองพรรคเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตหรือริพับลิกันเนี่ยเห็นละเห็นจุดนี้แล้วว่าจะต้องมีการทำอะไรบางอย่างเนาะ
อืม
ทางฝั่งเดโมแครตเองเนี่ย เพราะว่าเราก็จะได้ยินว่าแคมเปญของคามาลาแฮร์ริสเนี่ยหาเงินได้เยอะมากใช่ไหมในช่วงเวลาแค่
อืม
6 7 8 สัปดาห์ที่เขา
หลังไบเดนถอนตัว
ที่จะไบเดนถอนตัวแล้วเขาขึ้นมาเป็นผู้แทนเนี้ยหาเงินได้เยอะมาก ตอนนี้เนี่ยพรรคเดโมแครตเนี่ยลงทุนไปกับการช่วยสนับสนุนสวและสสของตัวเอง และผู้ว่าการรัฐในการหาเสียงเนี่ยไปแล้ว 25 ล้าน US ดอลลาร์
โอ้
ซึ่งถ้าเราดูจาก stat นะจากตัวเลขของครั้งที่แล้วคือ
เกือบพันล้านบาท
2020 เนี่ยลงทุนไปประมาณ 6 ล้าน
อืม
เพราะฉะนั้นเยอะมากใช่
ต่างกันเยอะมากใช่
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่าเขามองว่า การเมืองระดับมลรัฐเนี่ยมีความสำคัญใช่มีความเชื่อมโยงกับว่าเราจะไปยังไงกันต่อดี
อืม
เนาะในเชิงอนาคตด้วย
อาจารย์แฮมมองว่าถ้าทรัมป์หรือแฮร์ริสชนะเนี่ย จะเปลี่ยนมันจะต่างกันไปยังไง
ต้องถามว่าในแง่มุมไหน
อืม
ด้วยเนาะมันอาจจะไม่ได้ต่างกันทั้งหมดนะแต่ว่าอเมริกาภายใต้ทรัมป์หรือว่าแฮร์ริสเนี่ยน่าจะมีจุดต่างเนี่ยที่จะชัดเจนในการเมืองภายในของสหรัฐมากกว่า
อืมนโยบายภายในประเทศ
เนาะคือเขามีประเด็นที่ชัดเจน นโยบายการต่างประเทศเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างมาก ซึ่งไม่แปลว่ามันก็อาจจะคงไม่ได้ส่งผลต่อโลกภายนอกมากนักเนาะ
อืม
แล้วก็คิดว่าทั้งสองคนเนี้ยก็คงจะไม่ได้ผิดไปจาก playbook ของแต่ละพรรคในเชิงการวางนโยบายนะคะเช่น
อ๋อ
แนวคิดที่จะอาจจะต่างกันชัดเจนเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการ control เนาะการ
อือฮึ
เรื่องของกฎหมายการควบคุมอาวุธปืน
อืมการทำแท้ง
หรือว่าการทำแท้ง หรือว่าเรื่องของimmigration
อืม
หรือว่าแนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของสองพรรคอะไรเงี้ยว่าเขาจะไปโฟกัสเรื่องของการเพิ่มอัตราการจ้างงานเนาะถ้าเป็นเดโมแครตอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อการให้
อืม อืม
tax break ต่อนายทุนต่อว่าต่อบริษัทใหญ่เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเน้นอ่ะลองมองถึงนโยบายการต่างประเทศระหว่างเดโมแครตกับริพับลิกันเนี่ยนะคะ
อืม
มองว่าอย่างที่บอกว่าแทบไม่แตกต่างเนาะแนวทางเหมือนกัน
เหมือนกัน
แนวทางการสนับสนุนอิสราเอลเนาะแนวทางการให้ความช่วยเหลือสนับสนุนยูเครนเพื่อจะไปสู้กับรัสเซีย
อืม
กลไกที่มันมีอยู่แล้ว
อืม
เช่น mutual defense ในทะเลจีนใต้หรือในช่องแคบไต้หวันนะอะไรแบบนี้เราก็จะยังเห็นว่ามันมีอยู่แล้วเนาะเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะคานอำนาจจีน
อืม อืม
อันนี้มันเป็นนโยบายแบบต่อเนื่องยาวนานของสหรัฐมาอยู่แล้วนะในการที่จะคานอำนาจจีนเนาะ
อืม แปลว่าเดโมแครตกับริพับลิกันมองโจทย์เดียวกันคือต้องการคานอำนาจจีนเลย
โอ้ yeah absolutely
อืม
ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีคนไหนสมัยไหน ในทศวรรษนี้หรือศตวรรษนี้ <laughs> ก็เนี่ยแหละตัวเป้าหมายหลักก็คือจีน แล้วก็ศัตรูตัวรองต่อมาก็อาจจะเป็นรัสเซียเกาหลีเหนืออะไรพวกนี้
อืมภูมิภาคต่างๆนะ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งตะวันออกกลางก็ยังเป็นหนึ่งในนั้น
อือฮึใช่ก็ยังเป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่าอันหนึงที่เราคิดว่าน่าจะมีความสำคัญเหมือนกันก็คือว่าสหรัฐเนี่ย หลังจากการถอนทัพจากอัฟกานิสถานเนาะ
อืม
ไม่ประสบความสำเร็จ คือมันมีบทเรียนเนาะมันมีบทเรียนว่าเฮ้ยไปอยู่ในประเทศนี้เกือบ
อ่า อืม
20 ปี ไปทำสงครามมาส่งคนเข้าไป แล้วก็พอถอยออกมาปุ๊บภายใน1อาทิตย์ตาลิบันกลับมา ทุกอย่างเหมือนเดิม
ใช่ อืมอาทิตย์เดียว
ใช่ไหม ใช่ ซึ่งอันเนี้ยเป็นความแบบตัดสินใจพลาดของไบเดนมาก คือไบเดนอาจจะยังเสียใจอยู่จนทุกวันนี้ก็คือว่าเขาคิดว่าการ
อืมอืม
bring the boys home
อืม
เนี่ยมันจะเป็นการที่เขาสามารถที่จะ หาฐานเสียงจาก conservative จากอนุรักษ์นิยม เพื่อที่จะแบบดึงฐานเสียงมาซื้อใจประชาชนเนาะ
อืม
เพราะว่าก็อยู่มา 20 กว่าปี หมายถึงว่าที่ทหารที่ไปอยู่ในอัฟกานิสถานนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นว่า อ้าวแล้ว
อืม
พอแบบภายใน1อาทิตย์เนี่ยตาลิบันกลับเข้ามาเหมือนเดิมเนี่ยคำถามก็คือว่าแล้วเราจะส่งคนของเราอย่างเงี้ยทหารของเราอย่างเงี้ยไป อีกทำไมใช่ไหมส่งไปทำไมที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทของสหรัฐต่อภูมิรัฐศาสตร์โลก
อืม
หรือต่อจุดความขัดแย้งต่างๆเนี่ยเรามองว่าในระยะสั้นๆเนี้ย3 ปี 5 ปีเนี้ยน่ะอย่างมากก็คือเป็นการส่งอาวุธสนับสนุน
อืม
ให้เงินสนับสนุน แต่จะไม่มีการส่งทหารหรืออะไรเข้าไปอีกแล้ว
คือไม่เผชิญหน้าโดยตรง
ใช่
ลด confront
ใช่ใช่ซึ่งในแง่หนึ่ง
อืม
มันก็จะทำให้ในพื้นที่หลาย ๆ พื้นที่เนี่ย มันอาจจะตกอยู่ในภาวะ stalemate
ซึ่งก็คือเฉยๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆอืม
ก็มันปิดเกมไม่ได้ ใช่ไหมเพราะว่าแต่ประเทศที่เป็นคู่ขัดแย้งกันโดยตรง เช่นยูเครนรัสเซีย หรืออิสราเอลปาเลสไตน์เนี่ย
อืมอืมอืม
เขาไม่ได้มี อาวุธยุทโธปกรณ์หรือเทคโนโลยีหรืออะไรที่มันรุนแรงมากพอที่จะปิดเกมอีกฝ่ายได้แบบ completely
อืม
ถ้าไม่มีสหรัฐ
อ
หรือไม่มีจีน
ืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มหาอำนาจไม่ว่าจะสหรัฐหรือจีนเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าถดถอยแต่เขามีประเด็นหรือโฟกัสอื่นภายในประเทศที่เขาต้องแก้ปัญหา
อืม
มันก็ทำให้ภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยตกอยู่ในภาวะแบบว่าภาวะทิ้งตัว
อืมปล่อยเฉยๆไปเลย
ภาวะ ปล่อยจอยแบบว่ามันก็อยู่ไปแบบนี้แหละ
เออ อืม
ในระยะเนี่ย 2-3 ปี
หรือมากกว่านั้น
<laughs> yes หรือมากกว่านั้น
<laughs> นานกว่านั้นก็ได้
ใช่ใช่แต่ว่าประเด็นหนึ่งอันหนึ่งที่จะพูดถึงอยากจะชวนคิดเหมือนกันก็คือว่าในพื้นที่ที่ใกล้ไทยมากขึ้นนะ
อืม
เราอาจจะได้เห็นจินตนาการด้วยเหมือนกันก็คือว่าบทบาทของสหรัฐ ถ้าเราเชื่อว่านโยบายหลักของสหรัฐคือคานอิทธิพลจีนเนาะ
อืม
จุดที่อาจจะมามีความสำคัญขึ้นก็คือพม่า
โอ้
ก็คือเรื่องเมียนมาเนาะ
อืม
ซึ่งแตกต่างเราคิดว่ามันเป็น conflict ที่แตกต่างจากจุดอื่น ๆ ที่มันมีอยู่แล้ว ในตอนนี้คือพม่าก็มีมา3 ปีนะ
อ่า
แต่ว่ามันแตกต่างตรงไหน มันแตกต่างตรงที่ว่าในพื้นที่อื่นๆอ่ะจีนไม่ได้มี stake เท่าที่พม่า พม่าติดชายแดนมีชายแดนติดกับจีนเนาะ
อืมเรื่องชายแดน
แต่ในที่อื่นๆเนี่ยของจีนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ
แล้วจีนมองพม่ายังไง
จีนมองพม่ายังไง จีนมองพม่าอันนี้ก็ไม่มีใครรู้ใจจีนนะแต่จีนก็มองพม่าในแง่หนึ่งมองพม่าผ่านเลนส์เรื่องเศรษฐกิจ
<laughs> อ่าอ่า อืม
เรื่องผลประโยชน์นะเพราะว่าจีนเนี่ยสามารถที่จะหาทางออกทะเลผ่านพม่า ได้
อืมเบงกอล
มีเรื่อง ใช่ มีเรื่องของenergy ด้วยการลงทุนทาง
อืม
energy อะไรเงี้ยเพราะแต่ว่าอันหนึ่งก็คือมันติดชายแดนเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ
ในเชิงความรุนแรงหรือการปะทะกันอะไรเงี้ย
อืม
จีนก็อาจจะไม่เท่าไทย แต่จีนเนี่ยก็จะได้รับผลเรื่องของความรุนแรงเหล่านั้นด้วย spill over ผู้ลี้ภัย
อื ม
refugee นู่นนี่นั่น จีนก็ต้องดีล
อืม
ซึ่งอันนี้แตกต่างจากบริบทของที่อื่น ๆ ที่จีนแค่อาจจะเสียผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ เพราะว่ามันมีการสู้รบกันการเมืองไม่มั่นคงแค่นั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนมองมาทางสหรัฐเองเกี่ยวกับพม่าสหรัฐ ไม่ได้มีอะไร beyond Burma Act อันเนี้ยก็คือ
ที่มีแต่เดิมละ
ใช่ ซึ่งมีมาแต่เดิมมีตั้งแต่หลัง shortly หลังรัฐประหารในพม่า
อืม
แต่ถ้าสหรัฐเนี่ยต้องการที่จะคานอิทธิพลจีนในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย มันมีความจำเป็นมากที่สหรัฐจะต้อง reposition และ reassess ก็ mandate ของ Burma Act
คือคิดใหม่
ใช่ คิดใหม่ว่าไอ้ Burma Act เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แล้วสหรัฐจะมีท่าทีอย่างไรเมื่อเราเริ่มเห็นจีนเนี่ยลุกคืบเข้ามาพยายามที่จะมีอิทธิพลมาทำเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยความขัดแย้งในพื้นที่พม่ามากขึ้น สหรัฐจะต้องปรับบทของตัวเองหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่ปรับ อันนี้ก็น่าสนใจ ถ้าไม่ปรับแปลว่ารู้แล้วนะ ว่าสหรัฐเทเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว ในทุกมิติ
อืม
เขาข้ามเราไปละ
อินโดแปซิฟิกก็ไม่
อินโดแปซิฟิกอ่ะอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่ามันเริ่มมีรอยแยกระหว่างความเป็นอาเซียน จะเริ่มได้ยินคำว่า
อ่า
Maritime อาเซียน
อืม
mainland อาเซียนมากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยมองว่ามันหนึ่งในนั้นเนี่ยมันเป็นบริบทของการพยายามที่จะจับขั้วว่าประเทศอาเซียนไหนอยู่กับใคร
คือจับอาเซียนแยกบล็อกกัน
ใช่แล้วอาเซียนก็แยกบล็อกตัวเองด้วย <laughs> ไม่ใช่ว่าใครมาจับนะอาเซียนนี่แหละจับตัวเองแยกบล็อกใช่ไหมเพราะว่าการ
อ่า
จับขั้วกับอเมริกามันมีผลประโยชน์มันมีสิ่งที่ ได้ประโยชน์กับประเทศที่เป็น maritime อาเซียนเช่นฟิลิปปินส์ใช่ไหมที่
อืมชัดเจน
เอเชีย
ฐานทัพต่าง
ทะเลจีนใต้ชัดเจนใช่ไหมในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งมองมาที่ลาวหรือกัมพูชาอะไรเงี้ย การดีลกับจีนก็อาจจะมีผลประโยชน์กับเขามากกว่าในเชิงการพัฒนา
ๆอืม เป็นไปได้ไหมว่าอาเซียนจะ
แตก
<laughs> พูดได้เลยเหรอ
ไม่หรอกอาเซียนเนี่ยมันก็เป็นกลไกในเชิงภูมิภาคเดียวที่เรามี
<laughs> อืม
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ประเทศอาเซียนเนี่ยก็จะพยายามรักษาอาเซียนไว้ลากกันไปแบบนี้แหละ
อืม
มันคงไม่แตกหรอก
แต่เรื่อง resolution จะมากน้อยแค่ไหนก็อีกเรื่อง
ใช่แล้วอาเซียนจะถูกใช้เป็นกลไกในการ เจรจาในมิติต่างๆมากน้อยแค่ไหนอันนี้มัน ก็น่าจะแล้วแต่ ความต้องการของแต่ละประเทศละ
อืม
คิดว่าไทยเนี่ยควรจะอาศัยเวทีหรือกลไกของอาเซียนเพราะไทยไม่ได้สามารถทำคนเดียวได้
อืม
แต่ไทยควรจะมีบทบาทนำ ในอาเซียนในกรอบเรื่องของการจัดการประเทศพม่า
โอเค นอกจากพม่าตอนนี้ไทยมีรัฐบาลใหม่ที่บอกมีนายกแพทองธาร
อืม อือหือ
เราควร ตั้งจุดยืนหรืออะไรยังไงกับการมียุทธศาสตร์การต่างประเทศเพื่อรับกับวิกฤตเหล่านี้หนึ่งกับสองคือการที่สหรัฐจะมีประธานาธิบดีคนใหม่ด้วย
ในส่วนของไทยเนี่ย ก่อนที่เราจะหากลยุทธ์เนี่ยเราต้องรู้ก่อน <laughs> ว่าเราต้องการอะไร
อืม
ผลประโยชน์ของชาติไทยเนี่ยคืออะไร นะคะ ซึ่งเวลาเราพูดว่าผลประโยชน์ของชาติเนี่ยเราหมายถึงประชาชนคนส่วนใหญ่เนาะไม่ใช่แค่แบบกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือแบบใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เมื่อเรารู้แล้วว่าผลประโยชน์ของชาติไทยเนี่ยคืออะไรแล้วเราค่อยมาวางแผน ว่าเราจะดีลกับใครเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์นั้นซึ่งเราอยากจะชวนคิดนอกกรอบไปเลยด้วยซ้ำคือเริ่มจากที่เรารู้แล้วว่าเราต้องการเป้าหมายของเราคืออะไรแล้วเป้าหมายของ
อืม
ประเทศไทยเนี่ยคืออะไรใช่ไหมคิดนอกกรอบไปเลยจริงๆมันไม่ใช่เราไม่ควรจะไปมัวแต่แบบติดกับดักว่าโอ้ฉันจะบริหารความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอเมริกายังไงในเมื่อฉันเป็นคนกลางเราไม่เลือกข้างได้ไหมอะไรแบบเนี้ยคือเรา
อืมอืม ไผ่ลู่ลม
ไผ่อะไรอย่างเงี้ยคือโอเค to be fair มันก็เป็นแนวทางที่ทำให้ไทยรอดพ้นภัยคุกคามมาตั้งแต่แบบสมัยสงครามโลกจนมาถึงสงครามเย็นอะไรเงี้ยแต่ในบริบทปัจจุบันนี้เนี่ยการที่เราไม่เลือกข้างมันก็อาจจะทำให้เราเสียเปรียบในหลายๆมิติในเรื่องของการแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้าน
อืม อืม อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยเขาเลือกไปละว่าเขาจะอยู่ข้างอเมริกาเพราะอเมริกาสามารถที่จะให้ความมั่นคงเขาในเรื่องของการทหารใช่ไหมในทะเลจีนใต้ได้เขาก็เลือกอเมริกา ลาว กัมพูชาเลือกจีนเพราะว่าเรื่องของการพัฒนา infrastructure ต่างๆเขาเลือกไปละ
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยไทยเนี่ยการที่อาจจะยังไม่ซ้ายไม่ขวาอะไรอย่างเงี้ยงั้นไทยต้องคิดนอกกรอบไปละว่าโอเคถ้าเรายังเลือกไม่ได้ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เชียร์ให้เลือกใครอย่างชัดเจนนะคิดว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังพูดถึงมิติของ
อืม
ผลประโยชน์ในแง่ไหนบ้าง
อืม
มันไม่ได้แปลว่าเราเลือกสหรัฐแล้วเราจะดีลกับจีนในมิติอื่นๆไม่ได้หรือเราเลือกจีนแล้วเราจะไปเลือกสหรัฐไม่ได้แต่ว่าเราไม่ควรที่จะเอาไข่ของเราเนี่ยไปใส่ในตะกร้าใดตะกร้าหนึ่งมันหลักสำคัญมันก็คือการ
อืม
diversify 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีรัฐประหารใช่ไหมมันมีรัฐประหารเกิดขึ้นมาแล้วการเมืองเราก็ไม่ได้มั่นคงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราไม่ได้สามารถตอนนั้นนะเราไม่ได้สามารถที่จะเลือกข้างได้เพราะว่าข้างสหรัฐเขาไม่เอาเรา
อ่าฮะ
อ่ะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้แล้วแต่เราก็รู้สึกว่าโอ้ฉันพึ่งพาจีนมาเยอะมากแล้วในหลายมิติ
อืม อืม
ถ้าจะกลับไปดีลกับสหรัฐจีนจะโกรธหรือเปล่า
หรือรู้ตัวอีกทีมีแต่จีน
ใช่รู้ตัวอีกทีก็จีนก็เต็มตลาดแล้วอะไรเงี้ยซึ่งไม่ได้บอกว่ามีอะไรผิดหรือไม่ผิดนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะไทยต้องกลับมาทบทวนว่าการที่ความสัมพันธ์มันเป็นแบบเนี้ย
อืม
เนาะไม่ว่าจะกับจีนหรือกับสหรัฐอ่ะมันส่งผลกับ เศรษฐกิจไทยหรือคนไทยยังไงบ้าง การที่ดีลกับสหรัฐก็ไม่ใช่ว่าดีทั้งหมด 100% แล้วการที่ดีลกับสหรัฐเนี่ยสหรัฐโดยเฉพาะถ้าได้ประธานาธิบดีจากพรรคเดโมแครตเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังได้เลยก็คือ trade for non trade objective คือสหรัฐจะผูกเรื่องของการค้าเข้ากับมิติอื่นๆที่เป็น goal ที่สหรัฐต้องการ เช่นผูกกับเรื่องสิทธิมนุษยชนนะถ้า you อยากจะ trade กับเรา you ต้องเข้า standard นู้นนี้นั้นของสหรัฐที่สหรัฐวางไว้ หรือว่า trade for climate change โรงงานของคุณเป็นพลังงานสะอาดหรือเปล่าช่วยโลกร้อนไหมอะไรเงี้ย ไทยก็อาจจะต้องชั่งน้ำหนักว่าอะไรมันรับได้อะไรที่ทำแล้วมันจะนำไปสู่ความก้าวหน้าของภาคเศรษฐกิจไทยอะไรเงี้ยหรืออะไรที่มัน
เป็นสไตล์ยุโรปเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่หรืออะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินไปอะไรเงี้ยมันก็ควรจะต้องมีการเจรจากัน